สวัสดีครับทุกๆคนครับผมอยู่กับช่อง
โอเอ
Freestyle Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องข้อดีของการมาไต้หวันเนาะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนั้น
ม่วน
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เอานะครับ หลายคนที่อยู่ตอนนี้กำลังมองหางานที่ว่ามาต่างประเทศ นะครับ แต่กังวลเรื่องภาษานะครับผม สำหรับประเทศไต้หวันนั้นแล้ว เรื่องภาษาไม่ต้องกังวลนะครับ ที่เขาบอกว่าไม่ได้ภาษาไปไต้หวันได้ไหม ไปได้ครับ แล้วที่ว่าส่วนที่ว่าเขารับคนได้แต่ภาษาล่ะ มาได้ไหมก็มาได้เช่นกันนะครับ แต่คนที่ได้ภาษาเนี่ยส่วนมากเขาจะรับอยู่ประมาณ 20% รับเป็นบางโรงงานนะครับ แต่ที่ว่าไม่ได้ภาษานี้ ก็มาได้เหมือนกันเช่นเคย นะครับผม เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มีแต่คนที่ไม่ได้ภาษานะครับที่มาไต้หวัน เพราะไต้หวันเป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงานมากเลยนะครับผมโอ้ยบอกไทยบอกห้องนะ
ตัวไทยบ่คล่องบ่อีสานบ้านเฮาตัว
ไม่ บอกอีสานแบบจังไงล่ะคนที่เขาจะฟังเขาจะก็จะบอกให้บอกภาษาไทยเนาะก็เลยบอกภาษาไทยนะครับขอเป็นสื่อภาษากลางแล้วกัน <coughs> เพราะประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงาน นะครับผม และอีกอย่างเป็นประเทศที่มาง่ายที่สุด โดยไม่ต้องผ่านการสอบ
เนี่ย
และที่ว่ามีการสอบนั้นนะ สอบบรรจุนะก็มีเป็นบางโรงงานในส่วนน้อย แต่ส่วนมากแล้ว ก็คือสมัครแล้วก็คือมาเลย นะครับ ข้อดีของการมาไต้หวันก็คืออย่างน้อยก็ดีกว่าเมืองไทยแน่นอน 100% ครับผม พอฐานเงินเดือนตอนนี้ก็ 24,000 แล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เป็น OT นะครับผม แต่มีคนที่กังวลว่าไม่ได้ภาษาเราจะไปยังไง จะไปได้ยังไง ไม่ต้องกังวลครับผมไม่ต้องกังวล แค่มาไต้หวันเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน3 เดือนโดยปกตินะครับ ก็คือสมัครแล้วแล้วก็คือรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ยุ่งๆยากๆก็คือมีแต่เมืองไทยก็คือตรวจโรค
ขอแค่คุณเปิดอะไรก็เปลี่ยน
นู่นนี่นั่น นะครับขอแค่ตัดสินใจว่าจะมา แล้วก็เลือกงานดีๆแล้วก็เดินทางมาเลย นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องได้ภาษา ภาษาผมมามันก็ไม่ได้สักคำเลย เดือนแรก2 เดือนแรก3 เดือนแรกมึนตึ๊บนะครับ พอมาเข้าเดือนที่6ก็เริ่มเรียนรู้ได้บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก เพราะว่าการทำงานเนี่ยเข้าใจว่า ต้องการสื่อสาร การสื่อสารนี้ต้องมาที่หนึ่ง มันก็จริงครับ แต่ก็คือ เขาก็เข้าใจเราอะว่าเราไม่ได้ภาษา แต่ดีถ้าเกิดว่าโรงงานนั้นมีคนไทยที่เขาอยู่มาก่อนแล้วเขาได้ภาษา แล้วก็คอยถามจากเขาเอง แล้วก็ค่อยเรียนรู้จากเขาอีกทีนึง มันไม่ได้ยากสำหรับเราครับ จุดเด่นที่คุณมาไต้หวันเนี่ยก็คือ คุณจะทำงานให้เขาได้ไหม ถ้าทำได้มันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่มันก็กังวลเหมือนเดิมเนาะ ก็คือว่าการสื่อสาร กับหัวหน้า แต่ของผมเนี่ย ภาษาไม่ได้แต่หัวหน้าเขาก็พยายามจะใช้ภาษามือ นะครับแล้วเราก็ค่อยๆจำเอา ว่าคำนู้นคำนี้เขาพูดอะไรหมายถึงอะไร และทีนี้ประเทศไต้หวันเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือหนึ่ง ถ้าเกิดว่า เราเป็นสมาชิกกองทุนประกันภัยแรงงานเนี่ย เห็นเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามาทำงานไต้หวัน1 ปีขึ้นไปหรือมากกว่า1 ปี หรือจนครบ12 ปี เขาจะจ่ายเงิน บำเหน็จชราภาพแก่แรงงาน ในเมื่อ คุณอายุถึง60 ปี นี่คือข้อดีเลย ก็คือเป็นสิทธิประโยชน์ของเราเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่ อันนี้ให้ทุกคนลองโทรสอบถามกรมแรงงานหรือกระทรวงแรงงานดูเอาเองเนาะ อันนี้ผมแค่ได้ยินเขาเข้ามาแต่ก็จริงนั่นแหละ แต่ว่า รายได้ที่เขาจะให้เราเนี่ยในเมื่อเราถึง60 ปีแล้วเนี่ยอายุเราถึง60 ปีแล้วเนี่ย นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะจ่าย ให้เรายังไงเดือนยังไง อันนี้ให้ทุกคนไปถามที่กระทรวงแรงงานเอง มันก็เป็นข้อดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไทยยิ่งแย่นะครับผมฟื้นตัวยาก ทุกคนก็หลั่งไหลมาที่ประเทศไต้หวันกันเพราะว่าเป็นประเทศที่มาง่าย แล้วก็เงินดี บางโรงงานโอทีเยอะๆ 4-5 หมื่นได้แน่นอนนะครับแต่ขั้นต่ำได้อยู่แล้วแหละ 30,000 นะครับ 30,000 ก็แค่ทุกคนตัดสินใจจะมา แล้วก็เลิกงานดีๆอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ซึ่งการเดินทางมาทำงานไต้หวันนี่นะครับจะแตกต่างจากประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นเกาหลีอิสราเอล แล้วก็ประเทศอื่นๆ โดยทั่วไปแล้ว ส่วนมากนะที่ไม่ใช่ประเทศไต้หวันนะ ยกเว้นประเทศมาเลเซียประเทศลงประเทศลาวประเทศพม่าเนี่ยนะครับ คือไต้หวันนี่ก็คือมาง่ายจริงๆ ถ้าเป็นเกาหลีนี่ก็ต้องสอบอีกนะครับ สอบใช้เวลาสอบ ใช้เวลาเรียน ไหนใช้เวลารออีก นะครับ ใช้เวลารอแล้วก็ กว่านายจ้างจะเรียกตัวนะครับก็โอ้ใช้เวลาเกือบปีๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเหตุผลที่ว่า คนไทยที่เขามาไต้หวันกันเยอะๆก็คือมาง่าย ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องได้ภาษา ถ้าเป็นประเทศเกาหลีนี่ก็ต้องเรียนภาษานะครับแต่ถ้าไปแบบง่ายก็คือไปผีน้อยนั่นแหละนะครับ การใช้ชีวิตล่ะการใช้ชีวิตจะอยู่อย่างไรในไต้หวัน การใช้ชีวิตที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านเราทั่วไปนะครับ การอยู่การกินก็เหมือนบ้านเรานะครับ เวลาซื้อของแต่จะแพงนิดนึงแพงนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมจะลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่า รับชมแล้วมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี